ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
โอเค สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมพีวันนี้จะมาเล่น Call of Duty Mobile ในคลิปที่ สิบสี่ แล้ว วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ เป็นวันฮาโลวีนนะครับผมเป็นไงล่ะ หลอนเลยใช่ไหมดูที่เกมผมสิครับขาวดำแล้วนะครับ ซึ่งนี้เราก็ไป Multiplayer นะครับ เพราะว่ามี map ฮาโลวีนนะครับ ไปเลย โอเคก็ไปที่คอนะครับ โอเคกลับสู่สภาพเดิม อ่า นี่ครับ <laughs> ซึ่งมีสองอันนะครับ Fucking Confirm the นะครับ แล้วก็ Halloween Stand Off นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น Halloween Stand Off กันก่อนนะครับ โอเค จากนั้นก็กดเริ่มนะครับ
Okay.
แล้วก็รอห้องสักครู่เลยนะ โอเค เหมือนห้องจะรอนานก็ตัดไปเลย อ่า นี่ก็มาห้องเจอแล้วนะ Hard Point นะครับ Stand Off Halloween นะยึดและยึดแช่ในจุดยุทธศาสตร์เพื่อรับคะแนนโดยจุดจะเปลี่ยนที่เมื่อกำหนดเวลาครบกำหนดเวลาเอง โอเค ว้าว ดูนี่สิครับ โอ้โห มืดเลยนะ ท้องฟ้าดูสิครับ ฮาโลวีนแล้วมีฟักทองเลยด้วยนะ เรียกได้ว่ามีต้นไม้ โอ้โห แห้งแล้งหมดเลย โอเค ปืนมาครับ เอ็ม สี่ นะครับ เล่นของ skin ปืนไทยเลยนะ โอเค ไปเลย ฟึบ อ่า นี่ครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยววิ่งมาก่อน วิ่งมาก่อน ปาระเบิด ตรงนี้ครับ อ่า เหมือนตรงนี้คนเข้า เอาหลบไปไหน เออนายคนนี้นะครับ <laughs> น้อยแน่ บางอาจสไลด์หลบ โอเค ไม่เป็นไร ทีนี้นะครับ ระเบิดอีกรอบ ไปตรงนู้น <laughs> เพื่อโดนในปามูมูไปก่อน โอเค ไหน นี่ไงเธอ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัว reloading โอเค เหมือนคนยึด hardpoint ยืนแช่จุดเหรอ หลบหลบก่อน ปาแฟช อ่า ดูที่แสบตาไหม reloading ครับ อืม โอเค ยิง เงียบหนึ่งตัว สองตัว เออ <laughs> อะไรครับนี่ โอเค มาเดินมาตรงนี้นะครับ ก็ โอ้โห มีเจ้าฟักทองเลยนี่นะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ โอ้โห น่ากลัวเลยใช่ไหมล่ะ โอเค อ้าว เจ้าตำรวจใครยิงเจ้าตำรวจฉัน น้อยนาย นี่นายบางอันยิงเจ้าตำรวจฉัน reloading <laughs> ตรงนี้ก็มีอีกนะครับ โอ้โห สามต้นเลย สามลูกนั่นเองนะเมื่อกี้นะ โอเค วิ่งมาครับ แล้วก็ดูต้นไม้เสียหูแห้งแล้งท้องฟ้า เออ <laughs> จะดูท้องฟ้าอยู่ดีๆทำไมเธอมายิง น้อย โอเค ไม่เป็นไร เรามา ยิงตัวนี้ครับ แล้วก็ดูท้องฟ้าโอ้แล้วก็ต้นไม้แห้งแล้งมากเลยนะสมกับฮาโลวีนจริงๆเลย reloading ไปก่อน โอเค ทีนี้ก็ ตรงนั้นคนยึดนะศัตรูยึดข้าศึกยึดต้องไป เอาเพื่อนเราตายนะครับ ไหนอยู่ไหน ในนี้ไม่มี หรือว่าตรงบันไดไหนเจอแล้วนี่ครับเรียบร้อยนะครับ เอ้ยเอ้ยไปไหน เออ เดินสวนมาก็ยิงไม่โดนนะสิ ยิงยากนะเมื่อกี้ โอเค โอเคไม่เป็นไร โง่ดูศัตรูฝั่งนู้นสินำแล้วอะ ปาระเบิดไป ยิง เออ น้อย บังอาจนะ อืม ทีมเราเล่นอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนรับแมปใหม่นะเนี่ยโหมดใหม่ <laughs> อ่า นี่ครับ โอ้ไปนู่นละ แมปฮาโลวีนของเราในนี่นะ ก็จะประมาณคร่าวๆนี้ตกแต่งด้วยฮาโลวีนหลายอย่างแล้ว จะสไลด์หลบทำไม โอ้ มีก้มนอนด้วย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ถึงกับยิงไม่โดนเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค ทีมเรายึดได้แล้วละโหเออเออเอาตรงนี้ก่อน นี่ไงโดนไปดิ reloading โอเค ทีมเราจะยึดได้แล้วครับ โอ้โห ยึดไปยึดมาแน่นอน เอาตัวนี้แล้ว <laughs> reload อืมปาระเบิดไปก่อนครับ เขายึดกันเหรอ นี่ แล้วเหมือนจะกระโดดมา นั่นนายจริงด้วย ยิง นี่ไงจะยิง Predator missile เมื่อกี้ ไม่ใช่ดิคือว่าปืน War Machine คนนี้ได้เล่นมีดนะ ไม่ได้กินผมหรอก ก็ยิงยัดไปเลยนะ War Machine ผมจะเล่น <laughs> มา นี่นายเธอ เธอ แอบเหรอ เอ้ย นายคนนี้ โอ้โห อีกแล้วเจ้าเสื้อเหลืองบ้าดิ น้อยเล่นโหดนะ เล่นนอนนะเมื่อกี้ ตอนนี้ขึ้นมาบุกแล้ว โอ้โห นอนอีกแล้ว ชอบเล่นนอนนะคนนี้นะ ไม่นะ ทีมเรานี่มันอะไรกันดูสิ โอ้ ได้ยี่สิบเก้าเขาได้หนึ่งร้อยกว่าแล้ว เอาตัวนู้นไป นี่ไงจะไปไหนล่ะ โอเค airdrop ครับ ฟึบ ดูดิว่าจะได้ของดีเลยไหม เรา reloading ไปก่อนครับ อืม อ่า airdrop ก็มาช้านะครับ ยิงตัวนี้ไปก่อนนะครับ ฟึบ อ่า มาแล้วครับ อ๋อ เป็นป้อมปืนนะครับ อ่า ได้ป้อมปืนถึงสองเลยนะครับ นี่ครับ เอาตั้งตรง นี้ดีกว่า นี่ครับ ช่วยยิงนะครับ เผื่อมีคนแอบมายึด <laughs> เข้ามายึดนะศัตรูนั่นเอง ลงไปดูก่อนดีกว่านะ อ่า มีคนนี่ครับ เอาเลยป้อมปืนไม่ยิงเนี่ยยิงเองก็ได้ reloading โอเค ไหนใครยึด เออ เออ เฮ้ย โอ้ นายคนนี้ขึ้นมาได้ในข้างบน นายอีกแล้ว น้อยเล่นชอบเล่นนอนนะ อืม ไปไหนดีนะปาระเบิด เออ ระเบิดเราก็ มาตรงนี้ครับฟึบ เอ๊ะอันไหนอันนี้ดีกว่า <laughs> อันนั้น เรายิงเองนี่นายเธอ reloading ครับ เอาข้างหลัง น้อยนาย น้อยแน่ฉันไม่ให้นายยึดหรอกต้องไปตรงนู้นครับโอเคเปลี่ยนที่แล้วก็ล็อกสักครู่หนึ่งนะล็อกสักไม่กี่นาทีแล้วก็ เปิดให้เรานะนี่เลยนะ ฝั่งศัตรูก็มายึดก่อนนะ ฝั่งเรานี้เล่นอะไรไม่รู้นี่ครับโดนไปดี เอาป้อมปืนรังนี้ครับ เออ น้อย ใช้รีโวเวอร์ยิงเรานะครับแต่ก็ไปนะครับไม่นะ นี่ขนาด map ต้อนรับฮาโลวีนนะวันฮาโลวีนนะเนี่ยยังแพ้เลยนะไม่เป็นไรครับอ่ามาดูครับ นี่ครับรีโวเวอร์ใส่เรานะครับกระโดดมานี้แล้วก็ทำการยิงผมนะครับฟึบนี่ครับเรียบร้อย เออรู้สึกเหม็นๆนะครับ เหม็นคนได้ เอ็ม วี พี นะครับผมนี่นะเจ้าเสื้อเหลืองนี่เล่นนอนตลอดเลยนายน้อยนี่ครับโหดึงดาวโชว์เลยนะนี่นะ <laughs> โอเครอ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นนะครับผม อ่านี่ครับภารกิจนะครับได้และปืนสองคุณกับของแลกกิจกรรมฮาโลวีนนะ โอเคเป็นตุปัดเร็วแปด อ่าครับผมได้ เอ็ม วี พี นะไอที่เกี่ยวแถวกิจกรรมมากดออนไลน์สิบห้านาทีแล้วก็กรรมการรับเลยนะกิจกรรมฮาโลวีนเอาไว้แลกของถึงตาของเจ้าพับคินคอมเฟนเดอร์นะครับสิบปีสิบพับคินคอมเฟนเดอร์อ่าฮะแล้วกดเริ่มไปเลย ก็ตอนกำลังหาห้องก็เสียเวลาเดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนหาห้องเจอเลย เจอแล้วกับ ซี วี สิบ Confender ในแมนที่เมลดาวนะครับเก็บ dog tag ของศัตรูเพื่อทำคะแนนให้ทีม อ่าฮะ มาครับ เราก็จะเล่น เอ็ม สี่ เหมือนเดิมครับกดกระโดด สองที <laughs> แล้วก็หันครับหันดูว่า เราจะไปทางไหนครับไปทางนู้นดีกว่านะ อ่า หนึ่ง ฟึบหมดครับไปวิ่งมาครับมาเตรียมระเบิดมาก่อนเลย จะปาไปฝั่งนู้นนะ ดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนมาตรงนี้แล้วกันเจ้าศัตรูนะ อ่าข้าศึกของเราอันไหนเจอเรายิง ได้ไหมเออโหไม่ได้แต่เพื่อนเรา assist ให้เราโอเค ดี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  ระเบิดเป็นนู้นครับ อ่า โดนใครไหมเอ่ยเออโดนด้วย นายนี่เองนะคนนี้อ๋อเป็นฮาโลวีนแบบนี้ dog tag โอเคเราก็ตามไปยิงคนอื่นนะเพื่อเก็บ dog tag นะครับทีมเรานำแล้วโอ้โหทำไมรอบนี้ทีมเราเล่นดีเรายิงตัวนั้นแล้วก็ตาย น้อย snipe เหรอเราเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาเล่น snipe ยิงใส่เรานะ ไม่เป็นไรปาระเบิด ใส่หน้าต่างดูดิจะโดนหรือไม่ ปรากฏว่าไม่โดน <laughs> my god อ่าฮะวิ่งไปก่อนนะครับ อันไหนตัวที่เล่น snipe ฝือโอ้โหทำไมปืนดีดอย่างนั้นโดนยิงกลับมา <laughs> น้อยอ๋อเขาเล่น เอ็ม โฟร์ นะครับ <laughs> โอเคโอเคดูเล่น snipe ปาระเบิด โอ้ติดตรงนั้นนะเออเจ้าเครื่องช็อตเอ้าไปหาใคร <laughs> ไปหาเพื่อนข้างหลังเราทำไมไม่ช็อตเรานะเจ้าเครื่องตัวไฟฟ้าตัวนี้เก็บอันนี้มายืนยันการคิวนะครับโอเค อืมทางนี้ก็ได้ เรานั่งยอไว้ก่อนนะ <laughs> กดไตบ่อย ต้องแบบ ค่อยๆ เป็นค่อยๆไปนะ อืมยืนดีกว่าเรายิง อ่า สองตัว โอ้โห เกือบได้สองตัวแล้ว เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง <laughs> โอเค ที่สอง เยี่ยมเยี่ยม ระเบิด อ่า มาตรงนี้ อืม จะโดนหรือไม่ <laughs> ยิงปืนลั่นไปก่อน โอเค เก็บปั๊บ ขโมย ฟึบนี่ครับ ยืนยันการคิว เออเออจะไปไหน มีป้อมปืนนะ ผมไม่ไปดีกว่า <laughs> เขาตั้งไว้ยิงนะครับ โอ้โห เกือบได้สามตัว ที่สองนะครับ โอเค <laughs> เอาระเบิดไปก่อนนะครับ ปาระเบิดทุกครั้งนะ เพราะว่าหลาย part ไม่ได้เล่นระเบิดเลย ก็ปาไปเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ยิงนี่นี่ไงโดนนี่มาทำลายเพื่อนเรานะ โอ้โห เกือบตายนะครับ นั่งย่อไปก่อน และ เอ้ย มาครับ ตัวหนึ่งนี่ครับเรียบร้อย โดนไปสิ เก็บของเพื่อนเรามาด้วย โอเค ต้องเล็งไปด้วยนะ ใช้ War Machine ยิงครับ ฟึบฟึบฟึบระยะไกลนะครับ นี่ไงโดนไปสิ <laughs> เยี่ยมเยี่ยม โอเคนะครับ ทีนี้ ปา airdrop ครับ ตัวหนึ่งมา ฟึบ เรียบร้อย เพื่อนเก็บให้หน่อย เยี่ยมครับ <laughs> ทีนี้ก็ airdrop มาไม่เอ่ย มานานนะ ยิงเจ้าตัวนั้นครับ <laughs> เก็บได้เจ้า อ๋อ เคาน์เตอร์ ยู เอ วี แล้วตาย <laughs> ไม่กอด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กดใช้เคาน์เตอร์ เอ วี เลย ปิดสัญญาณศัตรูแล้วตาย <laughs> หลายรอบเลยนะเนี่ย <laughs> เปิดมาไม่ได้ยิงสองรอบ เอาแล้วพี่พีทผม <laughs> ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปดูพี่พีทนะครับ <laughs> กินแรงนะครับ ผมชอบเขามากเลยนะ โอเค มาตรงนี้ครับ เดินมาเดินมา เฮ้ย เจอแล้ว นายคนนั้นที่ยิง ไม่ให้เรายิง <laughs> น้อย เปิดมา เราเกิดมาก็ตายตรงนั้น โอเค เพื่อนเรา ยิงให้เรา ขอบคุณ <laughs> เอาเพื่อนเราไม่ นี่ไง <laughs> เอา security กันครับ วางไว้ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ <laughs> เดินวางอย่างนี้เลยไม่กลัวตายนะครับ <laughs> ศัตรูไปอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม วางไว้นี้เลย reloading ไปก่อน ยิงครับ นี่ไงป้อมปืน <laughs> อัจฉริยะไม่ละ ยิงให้ผมสองตัวขอบคุณครับ จากนั้นผมก็ช่วยเขายิงนะครับ ได้สามตัว reloading นะครับ อืม เอ้า คนนี้ assist ไม่เกี่ยว โอ้โห โดน assist ไปสอง <laughs> reloading อ่า เอาเพื่อนเรา เอาไม่ใช่ศัตรู นี่ สี่แล้ว แล้วก็ตาย <laughs> ที่สองนะครับ เหมือนจะ bug นะเมื่อกี้ อืม สิบสี่แล้ว ยิงเจ้าตัวนี้ไปก่อนเรียบร้อยครับ เก็บ dog tag ของฮาโลวีนด้วยกันฮาโลวีนยิงป๊อปป๊อป War Machine นะ ยิงข้ามข้างบนเลย อืม มาแถวนี้ก็ได้ อันไหน ตุ้มตุ้มตุ้มโดนครับ <laughs> เรียบร้อยครับยิง เอ็ม โฟร์ เออ <laughs> น้อย เป็นชั้นในเสร็จเรา อ่ะฮะ วิ่งมาก่อน วิ่งมาก่อน โอเค เหมือนเขาจะเล่นเครื่องนั้นนะ บังคับแล้วยิงเองนะ ผมหลบมาในนี้ด้วย แล้วก็ เล็งดูครับศัตรูว่าโผล่มาตอนนี้ก็ยิงทุกเมื่อเลย เออ ไม่มีนะ โอเคหมดละ กระโดด อ๋อยังไม่หมดดิ ไปข้างหลังเรานะ รู้จะยิง โหลดยิงซะด้วย <laughs> นึกว่าจะไปซะแล้ว น้อย โอ้ ยิงก็ไม่ได้ โหลดยิงก่อน โอเค มีคนพังให้แล้วขอบคุณ <laughs> ปึ๊บ นี่ครับ reloading เลย เดี๋ยวหุ่นยนต์ค่อยใช้นะครับ ใช้ต้นท้ายแล้วยิงเจ้านี่ไปซะนายคนนั้นนะครับ สามตัว สองตัว reloading headshot นะครับ <laughs> ดีดี เออ นะครับ <laughs> น้อยเล่น snipe ใส่เรานะ จะได้ใช่แล้วนะ แต่ปืนดีดนะเมื่อกี้นะ โอ้ เหมือน โอ้โห มีศัตรูเล่นใช้เฮลิคอปเตอร์ ต้องมา ทางนี้ก่อนนะครับ <laughs> หลบเฮลิคอปเตอร์เขายิงมาครับ เจ้าตัวนี้นอนครับนายคนนี้ เรียบร้อยไปสี่แล้ว reloading อย่าเพิ่งยิง เอาไปแล้วตัวนึง ตัวนี้ก่อนนะครับ เธอคนนี้ ก็สามตัว reloading นะครับ เยี่ยม ผมมา ในสี่สไลด์แล้วก็ยิง ฟึบฟึบฟึบ ว้าว ไปไหนแล้วก็ตาย <laughs> ไม่ก่อนเมื่อกี้สไลด์ยิงชอบนะเมื่อกี้เท่มาก <laughs> ได้ห้าตัวเลยนั่นนั่น โอเค War Machine ครับ ยิงข้ามสิจะโดนหรือไม่ ฟึบฟึบฟึบ หุ่นยนต์ไม่ได้ใช้แล้วเลย เล่นปืน War Machine ดีกว่า โอเค ป้อมปืนใครไม่รู้นะ ของผมหรือเปล่าเอ่ย และก็ชนะนะครับ ว้าว ดีจริงๆเลยนะครับ นี่ โอ้โห ทีมเรานะ แปดสิบต่อหกสิบเก้านะครับ โอเคครับ มาเจ้าคนนี้นะครับ ใช้เครื่องช็อตนะครับ แล้วก็ยิงครับ โอ้ ทางนี้คือสองตัวแล้วสวยนะครับ ได้ เอ็ม นะครับ เพื่อนๆทุกคนดูสิ โอ้ย ดีเลย ดีเลย ดีเลยนะครับ อ่าครับ จัดไปครับหนึ่งสเต็ปเต้น โอเค โอ้โห เรียกได้ว่าดีเลยนะ แล้วก็เลเวลขึ้นนะครับ ขึ้น สามพัน เลยนะครับ โอเค แล้วปืนอัพนะครับ เป็นเลเวล ยี่สิบเจ็ด โอเค แถมกล้องนะครับ อือฮึ ก็ได้กิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ของแรกหนึ่ง แล้ว skin สอง โอเค ก็เลื่อนเป็นทัดเป็นเก้านะครับ ว้าวครับ โอเค นี่นะครับ แปดสิบ นะครับ โอเคนะครับ จบครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับสองโหมดสอง map นะครับ เรียกได้ว่าสนุกจริงๆนะครับ ก็ใครยังไม่ได้เล่นก็ลองเลยนะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วเวลาจำกัดนะครับ โอเค ถ้าชอบก็เริ่มกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามคลิปต่อไป ถ้าใครไม่ทำตามนี้ก็จงโดนผีหลอกตอนกลางคืนซะเลยนะ โอเค ก็ไปแล้วสุขสันต์ฮาโลวีนครับ เย้
君君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。噂の Dreaming。